หน้าพังทุกคน คือก่อนหน้านี้เนี่ย mellar มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้านะคะ นั่นก็คือสิว แล้วก็รอยสิวเนี่ยเยอะมาก เยอะจนเดี๋ยว mellar จะขึ้นรูปให้ดู นี่นะคะคือหน้าช่วงที่เป็นสิวแล้วก็รอยสิวคือน่าจะแพ้สกินแคร์บางตัวหรือว่าอาจจะรวมกับแพ้อากาศแล้วก็พวกน้ำยาปรับผ้านุ่มตรงหมอนอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ว่าตอนนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าหน้าของ mellar เนี่ยดีขึ้นเยอะมาก นี่คือหน้าสดแบบไม่ได้ลงแบบเมคอัพอะไรสักอย่างเลยนะคะ แค่แบบทาสกินแคร์เท่านั้นเองทุกคนนี่เลย ทุกคนจะเห็นว่าผิวหน้าละเอียดมาก แล้วก็มีรอยแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง คือมันน้อยจากก่อนหน้านี้มากๆเลย นั่นเป็นเพราะนะคะช่วงนี้ซุ่มใช้สกินแคร์อยู่ตัวหนึ่งนะคะ อยู่ในช่วงทดลอง แต่ว่าก็ใช้มาได้ประมาณสักเดือนหนึ่งได้แล้วล่ะ ก็คือแบบมันน่าจะเห็นผลเต็มที่ละ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะคือ Phytonutrient Facial Whitening Gel Plus นะคะ นี่ตัวนี้เลยทุกคน ตัวนี้นะคะเขายังบอกว่า for all skin type นั้นแปลว่าสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยคือเขาจะเด่นเรื่องความกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ลดฝ้า ในความที่เขาลดฝ้าเนี่ย การที่ mellar เป็นพวกรอยสิวอะมันเลยลดไปด้วยทุกคน มันเลยทำให้ตอนนี้นะคะ คือรอยสิวเนี่ยหายไปเกือบหมดแล้ว Nutrients ตัวนี้นะคะ ทางแบรนด์เขาได้ออกเป็นสูตรใหม่คือสูตรนี้นั่นเอง ซึ่งจะทำให้ขาวไวขึ้นเห็นผลชัดเกิดสารสกัดที่เขาใส่มาทั้งหมดนะคะ จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ปรับผิวให้แบบสมดุล ปรับสภาพผิวทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ผิวหน้ากระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำก่อนวัยอันควรนะคะ อยากหน้าเนียนใสแบบนี้นะ mellar ก็อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจดู ให้แบบลองใช้ดูว่าแบบมันโอเคกับเราหรือเปล่านะคะ